รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันนะคะการประกาศยอมรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศไม่เข้าข่ายมาตรา 190 พร้อมระบุอัยการของ ICC ระบุเหตุสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 อาจเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมนุษยชาติค่ะ นายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงผลการหารืออย่างเป็นทางการระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอัยการสูงสุดของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC เกี่ยวกับการยอมรับเขตอำนาจของ ICC ในกรณีการสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 โดยนายสุรพงษ์กล่าวนะคะว่าผลจากการหารือระหว่างตนและอัยการของ ICC ได้ข้อสรุปออกมาว่า ICC อาจจะพิจารณาว่าเหตุสลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงว่าเข้าข่ายของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติโดยจะมุ่งดำเนินคดีกับผู้สั่งการโดยตรงแต่ขั้นตอนแรกที่สำคัญก็คือประเทศไทยจะต้องยอมรับเขตอำนาจของ ICC เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นโดยไม่ใช่การเข้ามาทำแทนศาลภายในหากแต่เป็นการมาเสริมในส่วนที่ศาลในประเทศไม่สามารถให้ความเป็นธรรมได้เท่านั้น
การเข้ามาของ ICC หากช่วยสร้างให้เกิดความเป็นธรรม และยุติธรรมขึ้นในสังคมไทย จะไม่เป็นสิ่งที่ดีหรือสำหรับคนไทย และการที่มีคนพยายามที่จะอ้างว่า ICC จะเข้ามา ในประเทศไทยนั้นถือเป็นการเหยียบย่ำ ดูถูกขบวนการยุติธรรมของไทย นั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ ถ้าหากกระบวนการยุติธรรมของไทย ได้ให้ความเป็นธรรมอย่างแท้จริงแล้ว ICC ก็ไม่อาจเข้ามายุ่งเกี่ยวได้
ทั้งนี้การตรวจสอบเบื้องต้นนะคะอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่จะมีการไต่สวนได้และการยอมรับเขตอำนาจศาลไม่ใช่การลงนามสนธิสัญญาตามมาตรา 190 ที่ต้องเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภานะคะหากแต่เป็นการประกาศฝ่ายเดียวซึ่งอาจจะถอนคำประกาศในภายหลังได้ซึ่งในขณะนี้รัฐบาลไทยกำลังพิจารณาว่าจะยอมรับเขตอำนาจของ ICC หรือไม่ค่ะ